วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์ฟรังก์ วัลเทอร์ สไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และภริยาพร้อมคณะ เดินทางเข้าเยี่ยมชม สวนตารม บ้านดอนหมู อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่แปลงเกษตรสาธิตขนาด สามสิบห้า ไร่ ของโครงการระบบการผลิตข้าวยั่งยืนแบบองค์รวม Inclusive Sustainable Rice Landscape ไอ เอส อาร์ แอล โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารผู้แทนจากกระทรวง และจังหวัดให้การต้อนรับ อุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และมีพื้นที่สำหรับทำนาปลูกข้าวมากถึง สี่จุดสอง ล้านไร่ สำหรับกำหนดการเยี่ยมชมพื้นที่ในครั้งนี้ ประธานาธิบดีและภริยาพร้อมคณะ ได้มีโอกาสพบปะกับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของโครงการ และผู้นำชุมชน เพื่อเรียนรู้แนวทางการทำงานผ่านฐานการเรียนรู้วิธีจัดการดินและน้ำ ประกอบด้วยการปรับระดับพื้นที่นาด้วยระบบเลเซอร์ เป็นเทคโนโลยีหลักที่ช่วยลดอัตราการสูญเสียปุ๋ย และทำให้ข้าวได้รับปุ๋ยสม่ำเสมอทั่วกันทั้งแปลงนา ลดการใช้น้ำและเชื้อเพลิงในการปลูกข้าว ด้วยวิธีจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้ง การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การทำปุ๋ยจากมูลสัตว์เพื่อลดต้นทุนการเกษตร การจัดการฟางข้าวเพื่อนำมาเป็นอาหารสัตว์ ลดการเผาฟางและตอซัง ขุดบ่อน้ำไว้ใช้พื้นที่เกษตร พร้อมเลี้ยงปลาเพื่อบริโภคและจำหน่ายเป็นรายได้เสริมของครัวเรือน และปลูกป่าไม้ยืนต้นบนคันนา ตามแนวทางวนเกษตร ประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้นำด้านข้าวของโลก โดยมีปริมาณการผลิตจำนวน สามสิบ ล้านตัน และส่งออกข้าวจำนวน สิบ ล้านตัน อย่างไรก็ตามปริมาณการผลิตข้าวที่เพิ่มขึ้นตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา โดยไม่มีแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่อย่างยั่งยืน ส่งผลให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นการปลูกพืชเชิงเดี่ยว การลุกล้ำพื้นที่ป่าไม้ทำให้ระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพเสื่อมโทรม ต่อแหล่งที่อยู่อาศัยสัตว์ป่า และแนวเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่คุ้มครองภายในภูมิประเทศ โครงการระบบการผลิตข้าวยั่งยืนแบบองค์รวม ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสิ่งแวดล้อมโลก Global Environment Facility ผ่านโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ United Nations Environment Program โดยมีองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน หรือ จี ไอ แซด เป็นผู้ดำเนินโครงการในพื้นที่นำร่อง คืออุบลราชธานี และเชียงราย เพื่อสนับสนุนประเด็นด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ลดความเสื่อมโทรมของที่ดิน และบรรเทาผลกระทบของสภาพภูมิอากาศ และเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง จี ไอ แซด กรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และบริษัทโอแรมประเทศไทยจำกัด เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเรียนรู้วิธีการจัดการระบบอาหาร ฟื้นฟูสภาพดิน และแนวทางการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์เพื่อปลูกข้าวอย่างยั่งยืน นำมาสู่การปฏิบัติที่สามารถเพิ่มผลผลิตและรายได้อย่างมั่นคง พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ภาคการเกษตรของไทยอย่างเป็นระบบคาดว่าเกษตรกรกว่า สี่หมื่นห้าพัน คน จะได้รับประโยชน์จากการเข้าร่วมโครงการ นำมาสู่การพัฒนาพื้นที่กว่า หกแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ ให้เป็นพื้นที่การปลูกข้าวยั่งยืน และสามารถฟื้นพื้นที่สำหรับการปลูกป่า และพืชหมุนเวียนได้มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ และช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคการเกษตรไทย ได้มากถึง สามจุดสอง ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ เทียบเท่าและลดการใช้สารเคมีในกระบวนการเกษตรได้มากถึง หนึ่งร้อย เมตริกตัน ภายในปีสิ้นสุดโครงการ พอศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ